ระบบหลังคาตราช้าง ระบบหลังคาที่สมบูรณ์แบบ เลือกทั้งระบบ มั่นใจ อยู่สบาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวครับ5โมงตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูชีวิตของคนในวงการบันเทิงแบบ Exclusive มาฝากกันนะฮะทางช่อง Acts Channel แห่งนี้ สำหรับวันนี้ครับรายการตามติดชีวิตดาวจะพาไปดูภาพเบื้องหลังของ 8 คนสุดท้าย จากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 9 ครับ ที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทั้ง 8 คนได้มี Concert เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว เห็นภาพเบื้องหน้ากันไปแล้วครับ วันนี้รายการตามติดชีวิตดาวจึงนำภาพเบื้องหลัง การเตรียมตัวของพวกเขาก่อนขึ้นเวทีมาฝากกัน จะตื่นเต้นกันขนาดไหนนั้น ไปชมกันเลยครับ
ในวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวได้มาตามติดอย่างใกล้ชิดแบบเจาะลึกกับ Concert เปิดตัว The Star 9 ค่ะ หลายคนได้เห็นภาพเบื้องหน้าในวันเสาร์ที่ผ่านมากันไปแล้วนะคะ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศเบื้องหลังแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีของพวกเขาทั้ง 8 คน จะเป็นยังไงบ้างตามไปดูเลยค่ะ
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลง ให้เพลงได้ถูกส่งไป
และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นและฉันต้องทำให้ได้
และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็น
จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา มาทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าจะอยู่เป็นคนสุดท้าย
จะไม่ยอมแพ้
จะมีน้ำตา จะอยู่เป็นคนสุดท้าย
<laughs> ถึงเวลามาแล้วครับพวกเรา
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ และตอนนี้พวกเขาทั้ง 8 ก็พร้อมที่จะออกมาแสดงความสามารถ ให้ทุกๆคนได้เห็นกันแล้วล่ะค่ะ เราตามติดไปดูหลังเวทีกับพวกเขากันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละคนจะตื่นเต้นมากแค่ไหนกับการขึ้นเวทีเดอะสตาร์เป็นครั้งแรก ตามมาเลยค่ะ
ลีลา มันพาเราใจ เร็วไม่ไหวไม่ไหวมาเฮฮา คนดูไทยคือจะไม่ให้ใจอยากที่มันน้อยหน่อยไม่ได้ลาลาลาได้ไหม จะดีจะร้ายปีสมัยก่อนชีวิตเราไม่ก่อนแจกกันก่อนดีไหม จะดีจะร้ายก็มีสบายยิ้มบ่อยได้ไหม ก็ให้เรามันจิตใจตั้งเยอะ
เขาคนนี้เป็นหนุ่มนักดนตรีจากเชียงใหม่ ที่เราได้ไปตามหาความฝันของตัวเองและนี่คือครั้งแรกครับที่เขาจะได้ร้องเพลงต่อหน้าคนล้านทั่วทั้งประเทศผมกำลังพูดถึงอ้นหมายเลข2นั่นเองพร้อมกับฟังครับ
สูง สักใครจะคน นี้ ฉันเข้าใจ เราต่างกัน แต่บังเอิญ เธอมีหัวใจ ให้ฉัน เรารักกัน ฉันโชคดี โชคดีที่ฉันมีเธอ ที่เคียงข้างกัน เคยอยู่ด้วยกัน แต่อย่าเลย แค่รออยู่ตรงนั้นจะบินขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้า นั่นแหละดีเป็นดาวประดั
นะครับมาถึงคู่แข่งขันคนต่อไปที่จะมาเปิดตัวบนเวทีเดอะสตาร์ครับเพราะวันนี้ถือว่าสร้างสีสันให้กับรายการเป็นอย่างมากเลยคุยกันตอนแรกว่าฝรั่งแต่พอคุยจริงๆแล้วโอ้โห หัวใจเขาเป็นคนไทยครับแน่นอนฮะผมพูดถึงคริสหมายเลข4วันนี้มาเพลงผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงครับ
เหมือนฉันสร้างวิมานในอากาศตลอด มา ทั้งที่รู้ตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันเป็นเพียงความฝัน ลมลมแรงแรงเท่านั้น รู้ดีว่ามัน ไม่มีทางเป็น จริง โลกทั้งโลกของเธอมันช่างสดใส และสวยงามเพราะแสงตะวันกำลังขึ้นทางทิศ ของเธอ ตรงกันข้ามกับฉัน ตะวันกำลังตกดินเมื่อรู้เธอ จะมีข่าวดี เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
นะครับผู้แข่งขันคนต่อไปเธอคนนี้เป็นสาวน้อยมากความสามารถ ผมกำลังพูดถึงแบมบี้หมายเลข5มาในเพลงมันลึกเก๋
แค่เธอจะบอกว่ารักรักกัน แค่เธอจะบอกอย่างนั้นสักที รักจริงไม่กลัวแค่กลัวเธอช้าเห็นที่ต้องมาจะเวทมนต์นี้ เธอนั้นจึงเรื่องหลอกเธอนั้นจึงเรื่องหลอกใครเขาก็จะบอกอย่าเลยไว้ ใจมาเร่งสะกดให้ใจฉันโดนสะกดให้เธอนั้นได้ยินสิ่งที่เราเล่นไปแต่เธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปจนใจแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนยิ่งเธอต้องมาเจอไว้ตอนนี้
ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้ง 4 คนเต็มที่และสุดยอดมากๆ กับการขึ้นโชว์เป็นครั้งแรกบนเวทีเดอะสตาร์ และในช่วงหน้าใครที่คอยลุ้นอีก 4 คนที่เหลือก็ห้ามพลาดเลยนะคะ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องท
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกับ 4 คนสุดท้ายที่ตอนนี้พวกเขาก็ตื่นเต้นไม่แพ้เพื่อนๆที่ได้โชว์ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เรารีบตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างก่อนจะขึ้นโชว์บนเวทีตามมาดูเลยค่ะ
ผู้แข่งขันคนต่อไปนี้จะมาเปิดตัวนะฮะหนุ่มคนนี้เวลาพูดในเสียงเนอะเนอะ ร้องเธอร้องเนี่ยโหเสียงดีขยี้ใจเหลือเกินแน่นอนครับผมกำลังพูดถึงตั้งหมายเลข8ในเพลงเธอคือดวงใจของฉันครับ
คือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้ สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างดี ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ
ผู้แข่งขันคนต่อไปเป็นสาวน้อยเช่นเดียวกันครับเธอคนนี้มีเสน่ห์ที่รอยยิ้มเห็นรอยยิ้มของเธอใครอาจจะตกหลุมรักได้ง่ายๆนะฮะแล้ววันนี้เธอจะมากับเพลงคึกคักคึกคักเพลงนี้ครับโอ้ยโดยเพลงมาแล้ว
มาเธอก็ขู่เสมอ ขู่ว่าฉันต้องระวังให้ดี บอกว่าฉัน ต้องยอมทุกที อย่าได้เถียงเธอไม้ตาย ถูกบังคับให้ทำอย่างคนนั้น บอกว่าฉันไม่เซ็กเท่าไร เล็กก็ต้องเปลี่ยนสมัย ไม่อย่างนั้นฉันจะโดนแยกทาง ไป คนนั้นจะทิ้งกันไปมีรักใหม่ แต่ฉัน ย สั่งไว้จะทิ้งไปไปกับคนอื่น คือคำขาดแน่นอน โอ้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 น่ากลัวจังเลย ฉันก็กลัวฉันก็กลัวตาย ทิ้งไป ทิ้งหน้าตาเฉย โอ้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 น่ากลัวจริงๆฉันตายฉันตายให้เลย ใจไม่ลองไม่รู้ไปเลย
เอามาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปบ้างเขาบอกว่าผู้แข่งขันคนนี้นะครับผมเป็นผู้แข่งขันที่มีเสน่ห์เอาทั้งบุรุษสตรีและชายหญิงด้วย
อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมองความทรงจำข้างในที่เอา ที่เธอรักของเธอขึ้นมาวนเวียนไป ซ้ำๆยิ่งเธอยังใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังคงมีแผลใจคอยดูแล ฉันพยายามจะรัก เธอก็พยายามจะปิด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาทำถามจะไปไหม เพราะสิ่งงามของเธอมันทำให้ปวดใจ ได้ไหม
จบลงไปแล้วครับสำหรับ Concert เปิดตัวของพวกเขาเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 9 ซึ่งงานนี้ต้องบอกได้เลยครับว่าน้องๆแต่ละคนตั้งใจมากๆ ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นนะครับ จนทำให้ผลงานของพวกเขาออกมาได้ดีอย่างที่ตั้งใจนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับแฟนๆก็อย่าลืมร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ร่วมเชียร์และที่สำคัญโหวตกันด้วยนะครับ และแฟนๆของรายการตามติดชีวิตดาวห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะว่าเราจะพาไปตามติดกันถึงขอบเวทีนะครับ พร้อมกับเก็บเบื้องหลังบรรยากาศก่อนขึ้นเวทีของพวกเขามาฝากกันทุกอาทิตย์ด้วย และอีกรายการที่ห้ามพลาดครับก็คือรายการ The Star Daily ปี 9 ที่ตอนนี้นะครับออกอากาศให้ชมแล้วทุกวันทางช่อง Acts Channel ห้ามพลาดนะครับ เอาละครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวหมดเวลาแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราได้ทางนี้เลยฮะ www.facebook.com/ ตามติดชีวิตดาวนะครับ แล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะครับ รวมถึงออกอากาศซ้ำด้วยตอน 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ